อยู่ๆวันนี้เปิด stream มาได้คลิปเฉยเลยครับน้องๆก็บอกว่า3 ทุ่มมีดันนะผมนี่ก็พร้อมจะดันเลยสิฮะโอ้โหดันตอนนี้ในหน้าเซิร์ฟของเรานี่คนเพียบเลยนะฮะสวัสดีน้องๆทุกคน น้องๆทุกคนนี่แบบว่ามารวมกันตรงนี้โดยที่ไม่ได้นัดหมายนะฮะ โอ้โหเด็กๆเซิร์ฟกูนี่คือเหมือนเซิร์ฟร้างเลยนะตอนนี้นะครับผมคือคนแม่งมันมารอกันตรงนี้หมดเลยเว้ยแต่ผมว่าตอนนี้เนี่ยดันน่าจะเปิดแล้วนะครับเหลืออีก1 วิไปเลยตะดิ้งเอ้ยเหี้ยกูต้องซัดเซตไปด้วยไอเวนลืมเลยนะฮะผมเอาเซต2มาแล้วกันนะครับผมจัดไป เข้าแล้วเข้าบอกว่าเกือบลืมเซตตัวไปนะฮะไอ้เหี้ยเซตเมื่อกี้กูดีเปล่าวะมีอะไรอ่ะมีตัวต้นเกมมีตัง2ตัวโอเคน่าจะโอเคอยู่มั้งนะน่าจะเล่นได้อยู่นะเฮ้ยวันนี้คนดูเยอะนะครับผมอย่างที่บอกไปนะครับอย่าลืมมาดู stream เราทุกวันนะครับเรา stream ที่ Nimo นะครับผมใน Nimo เราก็จะมี Exclusive Content มากมายนะครับเรามี spoil คลิปใหม่ๆเรามีบ้าๆบอๆหลายอย่างที่บน YouTube มึงไม่มีวันเห็นแน่นอนนะครับแล้ววันนี้เราก็มาลงดันกันนะฮะไม่รู้ว่าใน YouTube คลิปนี้จะได้ลงชาติไหนนะครับแต่ว่าณวันที่14 ธันวาเลยนะครับวันนี้คือวันที่เราลงดันกันนะครับผมนี่มีอ้าวนี่มันดันเดิมนี่หว่าดันในตัวไอเลมอ่ะที่เป็นโรคอะฮะไม่ใช่นั่นเลิมเนี่ยชัดเลยสัตว์ดันเดิมวะนี่ทีนี้มึงก็รีบวางตัวเงินไปนะอ้าวเด็กๆยังไงกันนะยังไงกันนะเด็กๆไม่เอาแบบลงปุ๊บบ้านแตกนะไม่เอานะวางจีนอสก่อนละไอ้เหี้ยไม่รู้ละไอเด็กกระโปรงมึงวางตัวตัง3คนกันแล้วเนี่ยเฮ้ยโอ้โหมีจีนอส2ตัวมันจะไปไหวยังไงตัววิ่งเร็วเลือดหมื่นอย่างเงี้ยว่าแตกแน่นอนนะฮะไม่ต้องมาดู stream ครับมีแต่คำหยาบนะผมเฮ้ยใครบอกมีคำหยาบผมเนี่ยพูดไพเราะเพราะพริ้งเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีนะครับผมพี่พายเอ้ยพวกมึงนี่เหมือนทำตัวเหมือนไม่เคยลงดันเอ้ยแต่ว่าเลือดบ้านเรา20,000นะไอตัวนี้เด็กกระโปรงนะเลือด2,000เนี่ยเราน่าจะฆ่ามันได้สบายๆนะฮะแต่ว่าไอเชี่ยนี่ 15,000นะฮะ ดูทรงแล้วนะฮะแตกนะฮะห้าวไงห้าวอยากลงตัวตังกันก่อนไงห้าวจีนอสแม่งยิงไม่ถึงแล้วด้วยนะฮะ 4,000 3,000 13,000อุ้ยยังไม่แตกยังไม่แตกเฮ้ยเกือบแตกแต่ไม่แตกโอโรจิบารุ โอ้โอ้ ก็จบแล้วเนี่ยจบแน่ๆเลยจบแน่ๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมต้องวางนารูโตะตรงนี้อีกสักตัวหนึ่งว่าโอ้ไม่ไหวนะฮะจีนอสกูวางพื้นตรงนี้ไม่ได้ซะด้วยเนี่ยเฮียทำไงเนี่ยวางนารูโตะตรงนี้แม่งเลยแล้วกันนะกันตายโอ้โหเฮียละสองจบละ จบแล้วฮะจบจริงไอ้เหี้ยแล้วเด็กแม่งมาลุมกัน <laughs> มึงลุมอะไรกันเนี่ยอะไรวะพวกมึงอ่ะโอ้โห แม่งเอ้ยกูเห็นจำนวนจีนอสตอนแรกได้กูแบบโอ้กูกุมขมับแล้วแบบโอ้รอบนี้ชีวิตเราน่าจะไปได้ไม่สวยเท่าไหร่นะฮะผมว่าผมจะเอาเป็นลูฟี่ออกแล้วผมจะใส่เป็นอิตาจิตรงนี้แล้วผมจะเอาออฟไฟเนี่ยเอาออกเอามาใส่อิตาจิแทนแล้วผมก็จีนอสเนี่ยเอาเป็นแค่ออฟระเบิดก็พอนะครับโอเคมารอบนี้ บอกได้เลยว่าถ้าแตกกูไม่อัดแล้วครับพอเปิดมา G n o 2นะฮะยอดเยี่ยวเดี๋ยวผมโอเคเดี๋ยวเราจะใส่เป็นผมใส่เป็นอิทาจิแล้วกันนะผมตรงนี้หัวมุมเลยฮะเอาไฟเด็ดๆไปเลย damage 7,000 ในสัตว์เดี๋ยวเราต้องปิดลายน้ำด้วยนะฮะปิดลายน้ำด้วยนี่โอเคเราจะได้ตัดต่อแบบไม่ลำบากนะครับผมเข้าใจ feel น้องๆใน YouTube นะครับผมเพราะเวลาผมตัดต่อเนี่ยนะครับกูรู้สึกว่ามันมองลำบากมากเลยช็อตบางช็อตเนี่ยคือใน stream เราเนี่ยนะครับหน้าจอผมในที่ผมเล่นเกมเนี่ยมันไม่ได้มีลายน้ำตรงนั้นขึ้นนะครับผมแต่ว่าพอคลิปที่มันออกมาแล้วเนี่ยมันมีนะฮะผมว่ารอบนี้น่าจะผ่านแล้วนะฮะเด็กๆเรามีประสบการณ์โอ้โหแล้วไงล่ะครับตัวเลื่อนหมื่นแล้วไงอะโดนยิงไปดิเราเล่นแบบที่แบบว่า skip wave ได้ไหมเราอาจจะผ่านก็ได้นะนี่รอบนี้เดี๋ยวเราจะวางตัวตังผมวางแค่2ตัวพอแล้วนะครับไอ้เหี้ยมึงวิ่งอะไรกันเนี่ยโอ้ย แออัดจังเลยว่าตรงนี้เอ้ย เราจะวางบูมา wave clear วางทันไหม ไม่ทันนะโอเคตังมันเด้งไปแล้วนะฮะโอเคจริงๆเนี่ยอิตาจิผมตัวเดียวเนี่ยก็น่าจะไหวแล้วนะฮะ damage 7,000นะผมพร้อมกับจีนอสตรงนี้อีกเป็นเครือญาติเลยนะเนี่ยผมว่าน่าจะสบายนะครับรอบนี้เราไม่ปิด skip wave นะฮะเราเปิด skip wave ไว้นะครับผมคลิปเราจะได้เร็วๆนะน้องๆได้วางตัวตังกันเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะฮะตรงนี้น้องคนนี้เขาวางอิตาจิตรงหัวมุมนี้เหมือนกันนะครับเขาจะได้ได้วาดฟาร์ม damage ได้ตั้งแต่ต้นเลยนะฮะ skip ปะครับ skip ดิเฮียกูเฟี้ยวอ่ะกูเก่งอ่ะเก่งดิน้องอย่าทำตัวอ่อนแอดิเว้ยเฮ้ยโอ้โหมากับผมแล้วกลัวอะไรวะใช่ไหม ตอนแรกๆเนี่ยก็แบกกูด้วยนะฮะ เจอจีนอสกูกระหน่ำยิงเข้าไปแล้วมาเจออิทาจิตรงนี้นี่อุ้ยแต่มันวิ่งเร็วอ่ะมันตีได้ทีเดียวนะเฮียอุ้ยเชี่ยกูว่าแตกว่ะ <laughs> กูว่าแตกแน่เลยดูทรงแล้วเนี่ยพวกคุณทำไมมันไม่ไหวกันเล่าเฮ้ยไอ้เหี้ยนาโตะมึงช่วยยิงดิไอ้เหี้ยทำไมวางไม่ได้วะไอ้ห่าแล้วแม่งมันวางตัวตังอ่ะ มันวางตัวตังบังหมดเลยอ่ะเฮ้ยกูเชื่อว่าต้องไหวดิวะเอ้ยใครบอกไม่ไหวแล้วคืออย่างน้อยเนี่ยช่วยๆกันตีนะครับผมช่วยๆกันทำมาหาแดกหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราวางเป็นเซเบอร์นะครับคือกูต้องทั้งวางตัวตังแล้วก็ต้องทั้งไปนั่ง up ตัวด้วยในเวลาพร้อมกันนะครับผมคือมันก็อาจจะหลอนหน่อยนะฮะเดี๋ยวผม up อิตาจิตัวนี้มาอีกสักนิดหนึ่งแล้วกัน โซนนี้เริ่มมี buff แล้วนะผมว่าน่าจะไหวป่ะเฮ้ยไหว skip ได้เชื่อกูดิไม่ใช่หรอกกูไม่อยากให้เวลาคลิปกูนานกูตัดต่อลำบากเนี่ย <laughs> เนี่ยโอ้โหอิตาจิตรงนี้แม่งวางกัน2ตัวเลยนะฮะผมว่าผมจะต้องเริ่มup อิตาจิเราให้มันไปขั้น3แล้ว up ไปขั้น3โอเคผมว่าขั้น3อิตาจิเราเนี่ยน่าจะโหดแล้วนะตอนนี้คืออิตาจิเราติด burn ได้แล้วนะฮะเยี่ยมเลยนะครับผม damage เป็นแสนนะเลือดที่เยี่ยมพวกนี้แม่ง40,000 40,000ก็ครึ่งแสนแล้วนะเดี๋ยวผมวางอิตาจิตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วกันนะครับผมปาดหน้าเค้กไปหนึ่งทีโอเคตอนนี้นี่คือทุกๆหัวมุมเนี่ยน้องๆเราวางอิตาจิดักไว้หมดแล้วนะฮะถือว่าดีเยี่ยมเลยนะผมโอเคเดี๋ยวเรานี่เลยโอเค wave เฮ้ยนี่แม่ง skip wave แล้วว่ะเด็กแม่งเอาอ่ะเด็กแม่งเอาเด็กแม่งเอาซัดไปเลย 3,000 นะผม ใส่ได้ 2,000 นะตังเหลือ1,000 เดียวไม่ไหว wave 6แล้วเรา wave 6แล้วเด็ก ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยลูฟี่เหรอลูฟี่อะไรวะเนี่ยโอ้โหโคตรเท่เลยนะฮะผมว่าไหวแล้ว skip ได้สบายนะครับมอนมันเริ่มไม่ข้ามสะพานมาแล้วเนี่ยแปลว่ามอนเขาเริ่มกลัวเราแล้วนะฮะนะครับตอนนี้ wave 7แล้ว easy ครับเนี่ยนะเด็กใน stream ผมบอก easy แล้วเนี่ยใช่ไหมตอนนี้เราจริงๆเราไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยบ้านเราแม่งแข็งแกร่งว่ะแต่จริงๆตอนแรกก็เกือบแพ้นะครับแต่ว่าก็ถ้าแพ้รอบนี้กูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยกูรีบอัพตัวเงินให้เต็มให้ไวเลยนะฮะรอบนี้ผมเอาตัวเงินมาแค่2ตัวพอนะครับเอามาเยอะเกินเดี๋ยวแม่งอัพไม่ทันนะครับผมคือ wave มันเยอะแล้วคือกูต้องดูสถานการณ์โดยรวมด้วยไงไอ้เหี้ยแล้วมาอัพตัวตังด้วยมันเหนื่อยนะมีใครวางตัว buff ไว้กลาง map ได้ไหมผมจะได้วางนารูโตะแสนผมสักทีผมจะได้แบบว่าโชว์ความเดือดของผมหน่อยตอนนี้ damage เราอยู่ที่เกือบเราอยู่กลางๆนะฮะใช้คำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นประโยชน์นะครับผมเราเดินทางสายกลางอยู่นะตอนนี้คือแม่งกลางจริงเนี่ยดูสกอร์ผมเนี่ยอยู่ 1M เนี่ยนะฮะซึ่งแบบนี้นี่แม่งเป็น signature เลยนะคือเล่นทีไรได้ lag ทุกทีเลยนะนี่สบายกว่ารอบที่แล้วเลยรอบที่แล้วเลยเราปิด skip wave กันแทบแย่เลยนะแต่ละ wave นี่1 wave เหมือน1ชั่วโมงอะนะฮะแต่ตอนนี้นี่คือทุกอย่างสบายแล้วนะฮะอ๋อนั่นแน่มีเด็กแม่งเริ่มวางนารูโตะแล้วว่ะ <laughs> มีเด็กแม่งเตรียมว่ะเดี๋ยวกูเตรียมด้วยแล้วกันแล้วผมเอามาเตรียมไว้ตรงกลางเลยแล้วกันนะฮะโอเคคาคาชิกูมาแล้วฮะตัวที่ทำให้เกม lag นะฮะ <laughs> ชิบหายกูรีบหนีก่อนเลยโอเคนะครับผมตอนนี้เรา อัพบูมาเราเต็มแล้วนะฮะได้เวลามาโฟกัสกับนารูโตะของเราแล้วนะครับผมนารูโตะเราจัดการเลยลูกพ่อยิงมันยิงมันให้หมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียแม่งกระตุกเลยว่ะไอ้คาคาชิมึงขายทิ้งได้ไหม มึงบินว่อนกันเลยเนี่ยกูรำคาญเนี่ยเฮ้ยนารูโตะขั้นแสนระวางแล้วนะครับผมมา damage โอ้โห คาคาชิ3ตัวพ่อมึงเอ้ยเฮียมึงนี่กูยังกระตุกไม่พออีกเหรอโอ้แหลกชิบหายเลยนะเนี่ยเด็กๆในเซิร์ฟกูเริ่มแหลกกันแล้วนะไอ้เหี้ยมึงกูไหวแล้วมึงยังมีคาคาชิตัวที่4นะฮะกูขอลองเดี๋ยวกูวางนารูโตะเพิ่มอีกตัวนึงอ่ะตอนนี้เนี่ยผมวางนารูโตะขั้นแสนอย่างเดียวฮะ buff แม่งคือมา buff ตรงนี้กันเว้ยไอ้ชิบหาย <laughs> แล้วกูวางตัวกูตรงนู้นไอ้ห่าเอ้ยกูวางนี่ก็ได้เอาแล้วคือคนวาง buff ตรงนี้แม่งไม่ buff ด้วยนะไอ้เหี้ยได้เลมอีกแล้วเหรอโอ้อะไรวะอุตส่าห์มาได้ลงดันทั้งทีนี่มึงมาดันเดิมดันซ้ำและแถมมีคาคาชิ3ตัวเย็ดเคแม่งคือแยกหน้าที่กันทำเลยเว้ยไอ้นี่ตัวทางนี้ไอ้นู่นตรงกลางไอ้นู่นตัวทางแรกนะฮะโอ้ตอนนี้คือ damage นี่กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันมากนะฮะไม่รู้ว่ากูวางนารูโตะแสนกูอย่างเดียวไอสัตว์ใครเก่าใครเฟี้ยวใครเจียวเนี่ยเดี๋ยวเจอกูแต่ตังค์มันเยอะมากเลยนะตังค์มันเยอะมากๆเลยนะต่อ wave เนี่ยนะเพราะ wave มันเยอะด้วยนะครับเนี่ยเราลงนารูโตะแสนนี่ก็คือแบบโอ้โห damage ดูดิฮะ5 ล้าน 500 ล้านเดี๋ยวเราลงเป็นอิทาจิแล้วกันมองตรงนี้เขาร่ายเป็นทางยาวมาแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเราวาง ดักตรงนี้แม่งเลยอ้าวไอ้เหี้ยแต่นี่ก็ wave ท้ายแล้วเนาะเราก็ขายบูมาทิ้งซะใช่ไหมแล้วเราก็มาวาง อีทาจีนี่เนี่ยโอ้โหโซนนี้นี่คือถ้าเรายิงติดไฟดำนี่คือคุ้มจัดนะฮะเอาไปดีครับอีตาจิเราจัดไป เฮ้ย damage 1B ครับเด็กๆ 1B อะครับโอ้ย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 เฮียแม่งกูแบบทรมานจิตใจกับคอมกูมากเลยคอมกูจะพังแหละไม่พังแหละแล้วเราขายตรงเงินจริงๆไม่ต้องขายหมดก็ได้นะคือมันลงตัวอะไรเพิ่มไม่ได้แล้วนะฮะมานารูโตะขั้นแสนขั้นแสนลงเลยนารูโตะนี่ไงคาคาชิ4ตัวไอสัตว์แม่งเอาจริงด้วยเย็ดเข้นะฮะมึงมาอีกสักตัวดิไอ้เหี้ยกูอยากจะเห็นคนคอมกากนี่คือกำหมัดเลยนะตอนนี้จริงๆมันมีอีกตัวนึงนะมันมีไอ้นี่อยู่ตรงนี้นะเนี่ยตัวเด็กๆตัวน้อยๆโดดๆดึงๆอยู่ตรงนี้ ไอ้เชี่ยเหี้ยคอมกูจะระเบิดอยู่แล้วเนี่ยนี่บอสมาแล้วนะฮะอ๋อบอสก็เป็นไอ้ตัวที่เราจะได้นี่แหละนะที่กูไปดีกว่ายังไม่อยากอยู่ใกล้คาคาชิอ่ะไอ้สัตว์โอ้โหแม่งคาคาชิแม่งลุมกระทืบเลยว่ะชิแม่งหมาหมู่จัดเดี๋ยวไอ้คาคาชิตัวนี้ทำอะไรอ่ะฮะคาคาชิตัวนี้ทำอะไรครับน่ะอ๋อเขาคุมอยู่ตัวอยู่ตรงนี้สงสัยแหลกนะฮะโทรศัพท์ผมทนคาคาชิ7ตัวชิวๆอ่ะเย็ดเคมึงเปิด stream ด้วยดิแน่จริงมึงเปิด stream ด้วยมึงเปิดอัดหน้าจอด้วยเดี๋ยวมึงรู้เลย เดี๋ยวมึงรู้เลย โอ้ยเอ้ยท้องฟ้านี่มีแต่ขโมยชูริเคนเนี่ยชิบหายจบแล้วว่าอะไรกันเนี่ยโอ้ไหนดูที่ได้ตัวอะไร คือได้ maid waifu มาอีกตัวหนึ่งแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปแจกเด็กในเซิร์ฟเล่นดีกว่านะครับเอามาทำไมก็ไม่รู้หลายตัวการันตีแหละใช่ครับมันการันตีอยู่แล้วนะฮะเจ็บคอเลยกูเมื่อกี้ รู้สึกว่าภาคไม่สนุกเลยนะไอสัตว์ไม่รู้เป็นคลิปจะเป็นยังไง มึงเอาไปเลยแค่นั้นเองไอ้เหี้ยยากอะไรวะ ไปเลย let's go เด็กๆ